นี่นะสาดไปนี่ดีกว่านะ
เนี่ยทุกท่านผมก็เป็นลูกมือให้พี่บ่าวเทปพันสายไหมลูกพี่
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วนะ พี่บ่าวเขาเดินสายเดินท่อมาถึงนี่แล้ว เอฟ ซี ทุกท่านฮะ
ร้อนฝนตก
ร้อนอบอ้าว ร้อนออฟเอาส์ วันนี้ยายยายนาง
เอาท่อท่อซิลไปข้างในแล้วก็ใส่ท่อน่ะ
ตัวไหนครับผม
ต่อสายไปแล้วมีสายที่มอสายถึง
ข้างในเลยใช่ไหม
เออ จะใส่ตัวนี้ใส่ท่อเฟกนะลงหาบล็อกเนี่ยเอาเฟกใส่เอาเฟก
เฟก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 ไม่มีโอ้มีโอ้สวย
ตอน มีมีมีเตรียมมาแล้ว
เอาท่อห้องเบิดเลยนะคุณอ่ะ
มีอยู่
อยู่ใส่
มีเปล่า
หมดเลยเด้
มีนะเสร็จเสร็จนะ
อ๋อ นี่นะ ตัวเสียบสามีเลย
เออ ถือว่า
ฝนจะบอกเนาะ
โอ้ไม่น่าเดี๋ยวไปดูก่อน
หามออกมาตกอีก
พอนั่นถึงนะ บอกโมเก้เป้
ไปดู
เบื่อฝนตก
ไปดูข้างในก่อนนะครับทุกท่าน ย้ายเข้าห้องเลยเด้อ
จ้า สบายเลย ไอ้เราไปซื่อๆแล้ว
ล้างบ้าง
ไม่ลบนะ
วันนี้ก็จะมาไล่ท่อ ฝั่งโน้นไปนู่นนะ เอฟ ซี เออหันกล้องขึ้นไป
ได้ไปสอบมามากเลย
ฮะ
สอบพระสอบที่ห้องแล้วก็ถือว่า เอาขยับออกมาคือหน่อยก่อน ถึงพระใหญ่ได้ยังยังอยู่ ยายจะไปดู เออ เอายายจะขยับ ถึงพระใหญ่
ก็เป็นยังผมเฮ็ดอยู่นี่บ่ได้ไปหอด
บ่หรอกถึงพระใหญ่เด้ เออ
ถือว่า
ยายนี่ก็
เออเอาต่อถึงอ่ะก็ตรงถึงพอดีเลยได้ใส่เพก
ท่าน
ปลายก็โผล่ข้างนอกเลย
เออ
ส่วนไอตัวเมนเนี่ยใส่รางเอามีรางอยู่ รางไฟเรืออยู่โอเค
เหลือสำใดเอาสำนั้นเนาะ
รอ โอ้ทางไฟมันก็คำนวณมาเลยเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะๆเนาะพอดีเลยท่อกับปุ้ยพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ก็โครงสร้างมาพอดีไง
ของพระยาย
ครับ
เออ
ไม่เจ็บให้มันมั่นใจไฟ
ครับเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว
แล้วมันไฟ
โอ้บอลูกพี่
อะ
พอดีป่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ท่อพอดี
เฟกเฟกมาเฟกข้างนอกเฟกอ่ะ
เออเออพอดีป่ะเห็นป่ะ สวยป่ะ
ดึงอยู่เฟกดึงเฟก
ดึงขึ้นไปอีกป่ะ
เออเข้าไปเข้าไปเข้าไปให้เฟกอยู่ข้างในนั่นน่ะ
เอาอีกเนาะ
ให้เฟกซอสอยู่ข้างในเฟกอ่ะ
โอเคโอเคแสดงว่าอันนี้พอดีเนาะ
อะไรนี่ตัดเหรอ
เออตัดอีกจะหน่อย
เออ
โอเคโอเค โอ้ยปานเห็ดเอาพี่น้องเลย นะครับ เดี๋ยวไปร้อยสายก่อนนะครับ ตัดต่อ เจออะไรก็ตัดจับตัดได้หมด โอ้ โอ้โหได้พี่น้องหาเรื่อยก่อน ไม่มีแรงแล้ว เดือยครับ
ไม่เสร็จให้มันรู้ไป
นะฮะ ตอนนี้ก็ ปุ๊บปุ๊บ เหลือเหลือ
ไฟฟ้าบ้านยายนาง
อ๋อสายไฟกับซ้ำพอดีเลยลูกพี่
อ้าวก็คำนวณกันดีไง
เป๊ะเลยเนาะ
เราทำมันทำพอดีทำมันขาดเหลือ
อืม อืม
บวกลบหนึ่งเซนอ่ะ
อืม
เกินไป
ฝีมือเนาะ
อย่าพาผมคุยเถอะ
ไอเรื่องคุยไม่ต้องบอกไหม
เออนั่นแหละอย่าพาผมคุย
อยู่ทางฝ่าเนาะ
อายเขา
แต่เรื่องทำไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
<laughs> เราเน้นคุยไว้ก่อนไง
อืม
นานโผล่มาแล้ว อึ๊บโอ้ยพี่น้อง จริงอะไรจริงลูกพี่เอ้ย
ช่างไฟในตำนาน ช่างไฟ ช่างไฟ
อึ๊บอึ๊บ นี่แหละ เหลือ
ช่างไฟ อืม มีเข้มยัง เข้มนะทอดนะของเนี่ยใส่ตรงนั้นทำไมมันไปคนละทางกัน
แคมปะ ก็นึกว่าไฟทางนั้นเนาะเดี๋ยวไปยิงแคมให้ก่อนทางนั้น
เออ เออ ไปผิดทางแล้วไปที่นี่ออกไปนี่
อืม
บานแล้ว
อ่ะต่อเนื่องอีกสิ
นี่นางเอ้ย กินทุกนี่ในบานแล้ว
โอ้หัวหน้าผมบ่ถึงเนี่ยหัวหน้า
ฮะ
ผมบ่ถึงเลย
อะไรนะ
ผมบ่ถึง
ไม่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 ติดมาหาที
ก็ผมยิง
โอ้
ผมบ่ถึงเฮ็ดจังได
เราไปลองหาให้ได้ถึง
ปัญหาจังไดก็ยกนั่งล้านแล้วคันว่าจังซั่น
หายาโต๊ะเยอะมาปีน
โอ้คนมันบ่ถึงเนาะเฮ็ดจังไดเจ้าก็ได้ ไผมันบ่อยาก
ไม่สนเลย ไม่ผ่านเลย ไอ้
หืม
เอา
โอ้
เออเฮ้ยยังโหหรอก
เอาแล้วเจ้า
อ่ะจำไหมไปจำให้ ตกตกสิเตียงนี่
โอ
เออ้เออตกสิเตียงเออไม่ใช่หรอกเออ เออ
โอ้ย
เออให้เทพช่างมาหน่อย ไม่ได้ล็อกตกก็ไม่เจ็บหรอกทีนี้เอง
ครับผม
เออ เย็นเย็น ดีนะดีจังนะ ในรองเท้าเลยจำไม่ได้ป่ะได้ป่ะ
เอา มีจากเข้าซื้อ อย่าหาทำนะทุกท่านนี่อย่าหาทำนะแบบนี้นี่ อันตรายอันตราย
เอาไปพบกันครับ
ลูกพี่เอาท่อมาให้ด้วย
เออรอ รอรอ เอาไป รอหน้าก็ได้ครับ หรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี ตอนนี้นี่นี่ นี่ตอนนี้อะไรเนี่ยตอนนี้รู้นี่ นี่ตอนนี้ ชอบชอบเย่ผมชอบเย่
เจ้าคู่สอนมาแต่ทางหันเมื่อกี้
บอกว่าเนี่ยโอ้มันมันนี่เล็กกว่ามาเดี๋ยวเดี๋ยว ไปถึงบอกเอ้ยเอ้ยง่ายกว่าเยอะเลย นี่
ไป
เอาเอาพอดีพอพอดีคุณเลย
เดี๋ยว โอ้โห
ยังไง
อย่าเพิ่ง ถอดไปก่อนเจ้าหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลย เออเยอะเลย เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
เร็วอ่ะ
อืม
เอาสี่แล้วมั้ง
ทิ้งไป ทิ้งไป ตีเล็กบ่
เอารับไปตัวไปอ่ะ
ฮะ
ออกก็ได้ผมออกก็ได้ป่ะ เออสัมผัสก่อนดิผมต้อง เออสมาได้เออสมาเออเอาเอาเดี๋ยวก่อนหน่อยเดี๋ยว เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดอ่ะ
เพิ่มอื่นอันติด
โค้งไม่ได้โค้งไม่ได้บอก เอา เอา เอาเดี๋ยวมา เดี๋ยวป่ะ เดี๋ยวป่ะ
อืมอืม
อ่าเข้าไปยัง
อืม
พอพอหรือเปล่า
เอาเลยได้แล้วได้แล้วพ่อหรือเปล่านะ
ฮะ
พ่ออยู่ป่ะนะ
เดี๋ยวเบื่อ
โอเค ครีมก่อน
ช่างไฟยังมา
ช่างไฟ ใจครีม เดี๋ยวเอาครีมไป
มีมีตัวนู้นนะบอก
มีตัวนี้ป่ะ
ใช่ปะ เราใช้คัตเตอร์เรามีคัตเตอร์ อย่ามันเดียว
มันมีแต่ครีมตัดเอาครีมตัดใส่ได้ก็
แนว
ครีมตัดนะครับ
ตกอะไรตกอะไรวะ ว่า โกโกวานะมาด่วน นี่หายไปไหนโกโกวามันลงคลิปวันนี้โกโกวา โกโกไล โกตกใจ
หืม
ตกใจอะไรมือ
ตกใจยัง
ตกใจมือ
นี่บ่ <laughs> ตกใจถุงมือบ่นะ
โอ้ ไอ้
โอ้ย
ไม่ ว้ายมีลายแบบลายด้วย เอ๊ะลายมือต้กใจ
โอ ลูกพี่
ตกใจลายมือ
พี่ ตกใจถุงมือ
มือไม่รู้ดิเนี่ย
โอ้ย
เอ๊ะ
นึกว่างูบ่
อะไรเงี้ยล่ะ
โอ้แล้วลูกพี่คอย สติสตางค์ไม่อยู่แล้วตกกันเนื้อกับตัวแล้วตอนนี้
อ่ามันเห็นหน้าเห็นมือตกใจด้วย
ก็ผมก็ทำ ตัวนี้นะ เอฟ ซี เอาไว้ใช้สำหรับ ติดโซลาร์เซลล์นะ ทำขึ้นมาเรียบร้อยเดี๋ยวจะติดตรงนี้นะ เอฟ ซี เอาแผงขึ้นใส่ตรงนี้นะ ใส่อย่างนี้นะ ตรงนี้ ซึ่งตอนแรกว่าจะเอาขึ้นติดบนหลังคากลัวมันเป็นสนิมนะ
เอา ไปแล้ว
เอฟ ซีแต่ก็
เหลือจ้ำกับวางเบรกเกอร์อย่างเดียวแล้วลูกพี่เอ้ย
ทำแยกออกมาต่างหากนะฮะเดี๋ยวจะเชื่อมใส่คานเหล็กตรงนี้
ถือว่าจะจบสิ้นแล้ว นะฮะ เอฟ ซี
เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดสนิม
เกือบขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
ก็ได้ติดตั้งไป
อันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกพี่
ไปเรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี
รับ
นะครับก็จะ
ช่วงต่อข้างนอกนะครับ
ไปขึ้นติดตั้งนะ
นี่
เอฟ ซี ด้านบนเนาะ
นะต่อกันสองคน คนละทางพี่น้องอ๋อ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่จ้าสวัสดีจ้า